สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยกันเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมากับรถ 4 ประตู Prerunner TOYOTA REVO 2.4e เดี๋ยวเราไปดูสภาพรถและความเท่ของน้องกันเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับโฉมหน้าปี 2017 หน้าใหม่หน้าระโคนะคะ บอกเลยว่ากระจังหน้าสีดำสีเท่มากๆเลยนะคะ ตัดกับรถสีขาวสีเดิมๆจากโรงงานสีสวยมากค่ะ ด้านล่างเรามีไฟตัดหมอก และก็ไฟหน้าดวงใสดวงโตอีกเช่นเคยนะคะ และสีรถของเราเป็นสีขาวสีเดิมๆจากโรงงานเช่นเดิมนะคะล้อของเราเป็นล้อกระทะทั้งสี่เส้นนะคะ ตัวยางของเราเป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้น ยางใหม่บอกเลยว่าเป็นยางที่ได้คุณภาพใช้งานได้ไปโดนๆยาวๆเลยค่ะ และคันนี้ของเรามาพร้อมบันไดข้างขึ้นลงรถได้สะดวกสบาย บอกเลยว่าแข็งแรงและทนทานแน่นอน กระจกของเรามีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วย ตกแต่งโครเมียมมาที่กระจกสวยงามมากๆ ที่จับแบบโครเมียมนะคะ และคันนี้มีการติดฟิล์มมาให้อย่างดีบล็อกแสงอย่างดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกระบะด้านหลังของเราค่ะ คันนี้เป็น Prerunner ตัวธรรมดานะคะ ขับขี่สบาย ขับขี่สะดวกสบายแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ เรามีกันชนหลังมาให้เช่นเดิมนะคะ บอกเลยว่าสภาพยังสวยยังใหม่นะคะ ด้านหลังของเราโลโก้โตโยต้ายังอยู่ดีนะคะ ไม่มีรอยขึ้นสนิมแต่อย่างใดนะคะ ตรงนี้เป็นที่จับเปิดกระบะด้านหลังนะคะ ยังอยู่ดีนะคะ ไม่มีรอยขึ้นสนิมแต่อย่างใด คันนี้เป็นตัว E เครื่องยนต์ 2.4e นะคะ เป็นรีโวนะคะ โลโก้ยังอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพผู้โดยสารด้านหลังของเรากันนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีน้ำตาลสีกากีนะคะ บอกเลยว่าเป็นเบาะที่สวยนะคะ เป็นสีน้ำตาลที่หรูหราทันสมัยมากๆเลยนะคะ รายละเอียดของเบาะนะคะ ยังอยู่สวยอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดตะเข็บ เส้นด้ายของเรานะคะ ยังอยู่ดีอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดนะคะ สภาพกว้างขวางพื้นที่กว้างขวางนะคะ นั่งกันอัดได้ถึงจุใจเลย 3-4 คนได้เลยนะคะเบาะของเรานุ่มหนานะคะ นั่งสบาย และด้านบนเพดานของเราก็เป็นเพดานที่ไม่มีรอยแต่อย่างใดไม่มีรอยยันนะคะ ด้านบนสะอาดสะอ้านภายในกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านคนขับกันบ้างค่ะ และในส่วนหน้าของด้านคนขับนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ สภาพเบาะยังใหม่กริบยังหรูหรายังสวยงามนะคะ เป็นเบาะที่นุ่มสบายหนานุ่มมาก และด้านหน้าของเราเป็นสีดำสีสวยมากสีเท่ๆเลย หน้าจอของเราเป็นแบบทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าเสียบสายโทรศัพท์นะคะ เสียบสาย USB ได้เลยนะคะ และตรงนี้ของเราเป็นที่ปรับแอร์นะคะ สามารถปรับได้ตามอัธยาศัยเลย เกียร์ของเราเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ที่ขับขี่ง่ายได้มากๆ สภาพนะคะ 90 บวกบวกเลยนะคะ พวงมาลัยของเรามาแบบ multifunction นะคะ ไม่ว่าจะรับสายวางสายควบคุมเครื่องเสียงนะคะลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ ได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ และในส่วนของตัวไมล์ของเรานะคะ อยู่ที่ 11,157 กิโลนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันค่ะ เรามาเปิดเม็ดอาร์ตชมกันนะคะ บอกได้เลยว่าเม็ดอาร์ตของเรายังสวยครบทุกจุดนะคะ รับประกันว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน สภาพยังสวยยังครบทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของหัวน็อตนะคะ ยังเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะ บอกเลยว่าสภาพนางฟ้ามากๆเลยนะคะ เหมือนซื้อมาจอดตั้งไว้เฉยๆเลยนะคะ สภาพโดยรอบนะคะ ยังอยู่ดีนะคะ ยังสวยงามครบทุกจุดเลยค่ะ และสภาพห้องเครื่องของเรานะคะ ยังเป็นห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงานเช่นเดิมนะคะ สภาพห้องเครื่องของเรายังเป็น 98 บวกบวกอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานหน้ายังเป็นคานหน้าเดิมๆ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเบี้ยวแต่อย่างใดนะคะ หัวน็อตของเรานะคะยังอยู่ดีนะคะ อยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยแงะแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตที่ฝากระโปรงของเรานะคะ ยังอยู่ดียังเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ และฝากระโปรงหน้าของเรายังเป็นฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดยังอยู่ครบนะคะ ยังสวยครบทุกจุดค่ะ และแผ่นกันความร้อนของเรายังอยู่ดีนะคะ ยังสวยงามอยู่เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการรีวิวรถ4ประตู Prerunner คันนี้ บอกเลยว่าถูกใจใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ ค่าตัวของน้องอยู่ที่ 69,000 บาทเท่านั้น และหากคุณลูกค้าสนใจอยากได้รถคันนี้ไปครอบครองไว้ที่บ้าน โทรมาที่เบอร์ 0933924427 จองกับน้องเฟิร์นตอนนี้เพียง 999 บาท รับโปรโมชั่นออกรถเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยไว้นะคะ และหากคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนนะคะ อยากได้รีวิวรถรุ่นไหนนะคะ เม้นเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ น้องเฟิร์นจะจัดให้ตามคำขอเลยค่ะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนค่ะ